สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ผมจะพาท่านชมวิว ถนน ตรงนี้เรียกว่าถนนวชิรปราการนะครับ นี่ผมจะให้ท่านชมตลาด ตลาดจังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นตลาดที่คึกคักที่สุดตรงนี้นะครับ ท่านดู ตรงนี้เมื่ออดีตคนจีนเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรทีเดียว นี่นะครับ คนข้างหน้าผมนี่ก็เป็นคนสิงคโปร์ครับ นี่คือตลาด ตลาดที่คึกคักนะครับ กลางคืนตรงนี้มีร้านค้าเยอะจริงๆ เดี๋ยวท่านดูนะครับ มันจะมีร้านโบราณ ร้านนี้ก็ขายลอตเตอรี่นะครับ ขายลอตเตอรี่ ใครจะเสี่ยงโชคเชิญนะครับ ร้านจินดาผัดร้านเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดชลบุรีเลยนะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าเก๋งนะครับ เมื่อก่อนนี้ตรงนี้จะเป็นดังๆมากเลยครับ กลางคืนจะมีขายข้าวต้ม ฝั่งซ้ายนี้ผมเป็นกวนอิมนะครับ ท่านดูกวนอิม นี่ผมจะมาไหว้ตลอดศาลเจ้าอันนี้นะครับ แล้วฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็คือเขาเรียกว่าหน้าเก๋ง ซึ่งสมัยก่อนตรงนี้ดังมากนะครับ มีร้าน ร้านข้าวต้มกลางคืนเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปเดินดูถนนนี้นะครับ ถนนวชิรปราการนะครับ ชื่อของพระเจ้าตากสินนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เป็นถนนที่มีคนนิยมมาเที่ยวกลางคืนน่ะ เดินผ่านดูร้านค้าร้านรวงเยอะเลยนะครับตรงนี้ แล้วมาถึงตรงนี้นะครับ มีร้านข้าวมันไก่ที่ดังๆ ก็คือร้านนี้นะครับ ในอาเนี่ยครับข้าวต้ม ข้าวมันไก่ร้านนี้ดังนะครับสำหรับชลบุรี ท่านสามารถมารับประทานได้นะครับ ดูนะครับ จังหวัดชลบุรี เดี๋ยวผมพาท่านชม จังหวัดชลบุรีของเราดูความเจริญนะครับ เดี๋ยวท่านดูเพลินๆนะครับ ตรงนี้ผมรู้สึกว่าจะมีรถมาบังตลอดเลย เดี๋ยวผมจะข้ามไปอีกฝั่งดูนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับเพราะฝั่งนั้นรถมัน บังตลอดมันก็จะทำให้ทัศนียภาพไม่สวย นี่ท่านดู เมื่อก่อนนี้ตรงซ้ายมือนี้ก็เป็น โรงหนังเก่านะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่มีคลินิกตา ท่านอยู่ต่างจังหวัดก็มาเที่ยวได้นะครับ ขับรถเข้าเมืองชม เพลินๆ อันนี้คือซอยสำราญราษฎร์ เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปหมดเมื่อก่อนสมัยก่อนนะครับตรงนี้จะเป็น ป้ายมีภาษาจีนทุกบ้านเลยนะครับ แต่ตอนหลังนี้ก็ ไม่มีแล้วนะครับ ร้านค้าที่นี่จะมีร้านของกินเยอะๆอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูฝั่งซ้ายสิครับข้าวต้มปลาเฮียน้ำ มาถึงซอยบ่ายพลนำนะครับที่ชลบุรีแห่งนี้นะครับมีสะพาน เป็นชื่อที่คล้องจองกันวันไหนผมจะพาท่าน ให้ลงผมจะลงคลิปนะครับ ชื่อมันจะซ้ำกันซ้ำกัน ชื่อมันจะแบบ เป็นชื่อคล้องจองอ่ะขออภัยที่พูดผิด คือคล้องจองกันแล้วเป็น มีความไพเราะมากวันไหนผมจะมาถ่ายทำให้ท่านฟังนะให้ท่านดูนะครับ ตรงนี้ก็มีร้าน ขายก๋วยจั๊บอร่อยอร่อย ชื่อเสียงโด่งดัง ข้างขวาผมเป็นสะพานนะครับเดี๋ยววันไหนผมจะพาท่าน ไปชมทุกสะพานเลย นี่นะครับถนนวชิรปราการนะครับ พระยาวชิรปราการก็คือ พระเจ้าตากสินนี่นะครับเป็นชื่อของพระเจ้าตากสิน เพราะเมื่อก่อนนี้พระเจ้าตากสินก็ยก กองทัพมา ตั้งที่นี่นะครับที่วัดใหญ่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ นี่ก็เป็นร้านหมอซึ่งกลางคืนก็เปิดนะครับคนเยอะ เห็นไหมครับตอนนี้ผมเดินย้อนสบายมองอะไรก็สบาย ไม่ต้องลำบากทางขวานี่ผมมี ร้านปะ ผ้านะครับเป็นสะพานเป็นซอยนะครับ ฝั่งซ้ายซ้ายนี่ก็เป็นร้านหมอ ฝั่งขวานี่ก็ร้านอาหารเจนะครับอาหารเจ แล้วนี่ก็ร้าน ข้าวเหนียวมะม่วงดังนะครับผมเคยมาถ่ายทำไปแล้ว ครั้งหนึ่ง ในคลิปผมมีนะครับ ชมเพลินๆครับสนุกสนุก เพื่อนๆครับทานทุเรียนไหมครับผมจะให้ท่านทานทานทุเรียนลูกนี้ใหญ่มากเลย นี่ก็เป็นตลาดซึ่ง ลื้อไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีขายปะปลาย ขนมจีนน้ำยาปู นี่ก็ร้านถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวนี้ร้านถ่ายรูปก็ไม่ค่อย จะไอ้นี่เท่าไหร่เพราะว่าทุกคนจะมี กล้องกันหมดเลยนะครับตอนนี้ ผมเดินจาก สุดถนนไปฝั่งสุดถนนนะครับ เพื่อให้เพลินๆกับ บรรยากาศของชลบุรี ชมนะครับ เดี๋ยวนี้ร้านรวงก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับเพราะว่าเขาแต่งเป็นรุ่นสมัยใหม่ อย่างนี้ร้านนี้ก็เปลี่ยนหน้าร้านเป็น ความสมัยใหม่ไปแล้วนะครับ ผมจะเดินเพลินๆให้ท่านชม นี่นะครับร้านขาย ก๋วยเตี๋ยวก็เยอะมาก ชลบุรีนี่ดังในเรื่องก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงเยอะเลยนะครับ เมื่อกี้ผมผ่านร้านหมอตามาตอนนี้ก็ถึงร้านหมอตา แล้วนะครับ คลินิกตาอีกแล้วครับ ร้านนี้เมื่อก่อนเคยออกหนัง ออกสื่อนะครับว่า ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนหมอมีหมอเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวนี้กระจัดกระจายไปทั่ว เพื่อนๆครับผมเดินจาก ริมฝั่งหนึ่งมาถึงอีกฝั่งหนึ่ง ถนนวชิรปราการนะครับให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศของ ถนนเส้นนี้เพลินๆนี่ครับผมมาสุดแล้วนะครับ เดี๋ยววันไหนผมก็จะไปถ่ายทำที่ อีกมุมหนึ่งแต่ตรงนี้ก็คือ นี่ครับผมสุดวชิรปราการแล้วนะครับ ตรงนั้นก็เป็นถนนไป ส่วนราชการนะครับ เพื่อนๆครับผม ให้ท่านชมเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมเดินสุดเลย นี่ ให้ท่านชมเมืองชลนะครับชลบุรีที่สวยงาม ครับขอขอยุติเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ